วันนี้แกงปูมาทักตีเหลานานแล้วไม่ได้กิน ผีแกงผีครับวันนี้ต้องแลที่นานแล้วไม่ได้แกงอีก เนี่ยครับ วันนี้แกงปูมาดีอืม แท้ครับ แกงไงมดให้ยากดี อืม นานแล้วไม่ได้กิน มันดูดูปูมาหรือเพิ่งมีแล้วนี่ครับ ไม่มีนานแล้วปูมาค่อยเวียที่จนบ้านเราสดดิ้งดิ้งมามาค่ายถึงหน้าบ้าน ต้มมังแกงมังครับบอกความอร่อย อืมวันนี้แกงปูมาครับ ลองชี้กันได้แล้ว ว่า แกงถึงมันติดเนนขนาดไหน เห็นไหมครับ ใช้ได้อยู่เลยครับ ราคาก็ไม่แพงกับบ้านเรา อืม แกงนิดเลยครับ เดี๋ยวมีงานไม้นะ ใช้ได้เลยอืมไข่ก็ไม่มากก็จะใช้ได้แต่ตัวมันมันไม่เยอะเองมันเล็ก ก็ถือว่าใช้ได้อืม เล็กได้ไหมทีครับอืมเล็กได้ไหมครับ อืม อืม เห็นไหมครับ เดี๋ยวถึงเนื้อแดงครับอืมไข่ก็มีนิดนึงแต่ไม่เยอะเท่าได้กับตัวนี้ อืมเนี่ยเนื้อมันครับน่ากินไหมครับเห็นไหมครับยังร้อนอยู่เลยครับออกขึ้นจาก จากหม้อสดๆเลยร้อนๆอืม อืม เนื้อหวานมากเลย เนี่ยครับ มากินด้วยกันครับ